สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ วันนี้มีซิ่นสวยๆมาให้ชมกันอีกแล้ว เป็นงานไหมแกมฝ้ายทั้งผืนนะคะ แล้วเป็นไหมจุนค่ะ ไหมแท้นะคะ นกมีให้ชมสามเฉดสีนะคะ เป็นมุกขาเปียนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดอีกทีทีละผืน แต่ก่อนที่จะไปชมซิ่นสวยๆ ขอฝากชมนี้ก่อน อันนี้เป็นยา เป็นย่ามนะคะ ย่ามเก๋ๆ ปะหน้า ด้วย จก จกทำมือนะคะ จกทำมือเป็นงานจกแท้ หรือว่าที่เรียกว่าจกขนเม่นนะคะ นี้เป็นงานฝ้ายค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะให้ดูรายละเอียดของจกใกล้ๆ และสีก็จะเป็นสีออกชมพู ชมพูกะปินะคะ สีแบบนี้ค่ะ มันเกิดจากการเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่า เขาจะอ่า ฟันฝ้ายเกลียวๆสีก็เลยจะแบบดู แปลกๆดูละมุนตาไม่เห็นแบบชมพูกะปิจ๋าเขาก็จะมีลวดลายเห็นไหมคะ ทั้งสายข้างในเรียบร้อย แล้วก็ด้านหลังมี มีมีปะจกข้างเดียวด้านหลังก็นี่ค่ะ จะเป็นกระเป๋าเล็กๆใส่โทรศัพท์ได้ ขนาดอ่าสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดนิ้วนะคะ แล้วก็ด้านในก็ มีซิปให้หนึ่งซิปนี่ค่ะ แล้วก็จะมีกระเป๋าเล็กๆอีกหนึ่งอัน ใส่สำหรับใส่ของบุผ้ากาวตัดเย็บอย่างดีค่ะ แล้วความยาวของสายวัดทบจากปากย่ามนี่ค่ะ ก็ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า นิ้วค่ะ เป็นขนาดมาตรฐานของย่ามบ้านเราเลยนะคะ อันนี้เป็นงานทำมือแท้ค่ะ น้องสวยเก๋มีหลายสีค่ะ วันนี้เลยหยิบสีชมพูกะปิมาให้ดูแล้วขอฝากชมอีกผืนหนึ่งผืนนี้งาน งาน pre-order นะคะ เพิ่งได้เชิงมาค่ะ ก็เลยเอามาให้ชมกัน เชิงสวยมากค่ะ อันนี้เป็นไหมนะคะ ไหมไหมไหมจุนค่ะ ไหมแท้ค่ะ เป็นงานทำมือนะคะน้องค่อยดูรายละเอียดช่างฝีมือดีมากค่ะ เห็นไหมคะ ดอกเล็กทอแน่น พื้นสีส้มอิฐนะคะ แล้วก็จกด้วย อ่าสีต่างๆ แล้วก็หัวใจของซิ่นก็คือลายมนสิบหกค่ะ เห็นไหมคะ นกบอกเลยว่าสวยมาก เดี๋ยวรอตัวซิ่นตัวนี้จะเป็นเกียร์ดอกนะคะ เกียร์ดอกมนสิบหกนะคะ ถ้าได้สำเร็จมาเมื่อไหร่นกจะมาให้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้ได้เชิงมาก่อนก็เลยเอามาให้ชมกันค่ะ สวยๆแบบนี้อยากให้ได้ชมค่ะ อันนี้จะเป็นงานทำมือราคาค่อนข้างแพงนิดนึง และยิ่งเป็นไหมแท้เนาะ ก็เลยราคาสูงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยดูกันค่ะ ว่าน้องมีความสวยเงางามขนาดไหน ส่วนวันนี้ที่นกบอกว่าไหมแกมฝ้ายทั้งผืน เป็นไหมจุนเหมือนกันค่ะ ยืนฝ้ายแล้วก็พุ่งด้วยไหมมีสามเฉดสีนะคะ อันนี้ก็จะออกเป็นสีเทาๆ อันนี้ออกสีเขียวและนี่ออกสีเหลือง เดี๋ยวนกให้ดูทีละผืนค่ะ อย่างที่บอกว่าชุดนี้เรียกว่าอ่าซิ่นมุกขาเปียก็คือลักษณะก็คือจะเป็นคล้ายๆตัว O กับตัว X ค่ะเห็นไหมคะตัว O เนี่ยก็คือมุก ไอ้มุกค่ะมุกเป็นมุกกลมๆนะคะแล้วก็ขาเปียก็คือตัว X ถ้าดูง่ายคือ เอ็กซ์ โอ สลับสีสลับลายอันนี้ก็จะเป็นสีอ่าม่วงเปลือกคือเกลือส้มส้มอิฐนะคะสองสีสลับกันอันนี้เป็นงานพุ่งใหม่นะคะน้องก็จะมีความเงางามเวลาถูกแสงน้องก็จะสวยค่ะวับวับแล้วก็เชิงเชิงนี้ก็เป็นไหมไหมจุนค่ะ ไหมจุนนะคะก็จะมีความอ่อนนุ่ม นะคะนี่เลยค่ะ เซตนี้นะคะ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะเห็นไหมคะ ใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้มันเรียบเรียบคลาสสิกคุมโทนนะคะแต่ว่าดูหรูดูแพงค่ะนกบอกเลยเวลาถูกแสงเขาก็จะมีความเลื่อมๆเงาๆนะคะอันนี้เป็นผ้า เป็นผ้าบ้านเราอ่ะส่วนผืนที่สองค่ะผืนที่สองโอ้นกมีไม้สีหนึ่งสีชมพูค่ะโทนชมพูค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนอ่ะ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะโทนสีเขียวก็คือเรา อันนี้พุ่งด้วยไหมค่ะไหมสีเขียวอ่อนๆนะคะ ลายเหมือนกันค่ะก็จะเป็นสีเปลือกมังคุดกับสีส้มนะคะน้องก็ลาย เอ็กซ์ โอ หรือ เป็นลายอ่ามุกขาเปียนะคะแล้วก็ต่อที่เชิงนี่ค่ะสังเกตดูว่าฝ้ายที่ใช้ทอเชิงนะคะยกเชิงค่ะจะเป็นสีเดียวที่ใช้พุ่งตัวซิ่นก็เลยออกมาเหมือนกันค่ะนี่ค่ะ จะออกสีเหลืองๆเขียวๆนะคะ อืม นี่ค่ะใส่แล้วก็จะประมาณนี้ใส่กับสีเขียวนกบอกแล้วว่าชุดนี้เขาดู คลาสสิกมีเสน่ห์นะคะสีไม่ได้ฉูดฉาดหรือว่าดูร้อนแรงเรียบๆแต่น้องดูสวยหรูค่ะ อ่ะผืนที่สามที่ออกโทนเหลืองนะคะผืนนี้โทนเหลืองนี่เห็นไหมคะ น้องก็จะมีความเงาเงางามงามนะคะ นกให้ดูใกล้ๆนี่ค่ะเขาก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ค่ะ ยกเชิงเชิงเชิงเป็นลายน้ำอ่างนะคะอันนี้ลายน้ำอ่างแบบฉบับของสุโขทัยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ผืนที่สามนะคะผืนที่สี่ที่เมื่อกี้ไม่ได้ชมก็คือน้องจะเป็นโทนสีชมพูค่ะอันนี้ใส่เป็นงานมงคลได้ไม่น่าเกลียดใส่กับสีชมพูอ่อนๆสวยมากค่ะผืนนี้เพราะมีคนเคยใส่ไป งานมงคลแล้ว นกบอกว่าชุดนี้เขาดูแพงค่ะเห็นไหมคะเวลาใส่ก็จะเป็นลักษณะนี้เนี่ยค่ะสีสีเอามาให้ดูวันนี้ ในราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้ค่ะ แพงเพราะว่าเป็นไหมแกมฝ้ายทั้งผืนนะคะ ราคานี้เป็นงานทอยกลายค่ะ สวยๆแบบนี้นกให้เทียบสีสีให้ดูค่ะ เผื่อใครจะชอบ อาสีไหนแบบไหนนี่ค่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะ ไหมแกมฝ้ายทั้งผืนนะคะ สนใจผืนไหนทักมาได้ค่ะ หรือว่า อยากชมผ้าเยอะๆ หลายแบบหลากหลายแบบก็มาไปที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองสุโขทัยนะคะ ของของนกค่ะ แล้วก็ถ้าสนใจผ้าชิ้นนี้ก็สามารถแอดไลน์ทักทายได้ค่ะ สวัสดีค่ะ